ให้ดูเนี่ยมันไม่เท่ากันนะฮะ อย่างเช่นเนะไซส์ 3 ml เนี่ยต้องดูดีๆ 1 ขีดของ 3 ml เนี่ยเขาแทน 0.1 cc ไซส์ 5 cc เนี่ยไซส์1เส้นเล็กๆของเขาแทน 0.2 cc ลองดูใกล้ๆเข้ามาอีกนิดนึงเห็นไหม นะเห็นไหมทุกคนจะเห็นเส้นบนนะครับนะ ตรงนี้แหละที่อยากจะบอกว่าเวลาทำการป้อนยาให้ยึดเส้นบนเป็นหลักนะสมมติว่าต้องการดูดยา2 cc นะดูดลงมาเห็นไหมเห็นเลข2เนาะ เลข1เลข2นะครับ ให้ยึดเส้นบนเป็นหลักเห็นไหม เห็นไหมถึงแล้วเส้นบนนะครับเส้นบนเส้นดำทึบๆเนี่ยเส้นบนเป็นหลักก็จะได้ยาปริมาตร2 cc ฉีดยาเข้าที่กระพุ้งแก้มนะฮะกระพุ้งแก้มเด็กเพราะว่าอะไรเพราะว่า ในการฉีดยาเข้ากระพุ้งแก้มเนี่ย1ไม่ขม2ดูดซึมง่ายคุณพ่อคุณแม่ก็จะกังวลมากว่า น้องจะสำลักไหมแล้วน้ำเกลือเนี่ยเข้าไปแล้วมันจะไปออกตรงไหนอย่างไรการใช้ไซริงเนี่ยใช้ไซส์ไหนก็ได้จะใช้ไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่ก็ได้2คือใครก็สามารถล้างน้ำเกลือล้างจมูกได้เด็กเล็กเด็กใหญ่เด็กโตคนแก่สูงวัยสูงอายุได้หมดเลยอยากจะล้างบ่อยเท่าไหร่แค่ไหนก็ได้นะฮะไม่ได้มีอันตรายต่อร่างกายเพราะว่าตัวน้ำเกลือเนี่ยเป็นตัวที่ถูกทำขึ้นมาในลักษณะของการมี solution ที่ใกล้เคียงกันกับร่างกายนะฮะเป็น 0.9% เนี่ยเป็น normal saline เวลาดูดเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะไม่แสบการจะสำลักไหลลงคอหรืออย่างไรไม่เป็นไรนะฮะตรงนั้นไม่เป็นไรไม่ต้องกังวล ล้างได้บ่อยตามต้องการสำลักได้กลืนได้ไหลลงคอได้ปลอดภัยนะครับในการใช้น้ำเกลือล้างจมูกเพียงแต่ว่าวิธีการที่แนะนำก็คือว่าเวลาฉีดเนี่ยนะฮะให้ฉีดออกไปที่บริเวณของปีกจมูกนะฮะปีกจมูกทั้งสองข้าง น้องจะได้ไม่ตกใจแล้วก็จะได้ไม่เป็นการให้เกิดการสำลักด้วยนะฮะก็คือนั่นคือวิธีการในการส่วนล้างจมูกก็จะใช้วิธีการในลักษณะแบบนี้ช่วยถ้าอย่างไรถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากช่อง DaRaPharma นะฮะทั้ง เรื่องของ YouTube TikTok Facebook นะฮะหรือว่า BiwPharZy ก็ได้ทุกชื่อเลยนะฮะก็ถ้าอยากให้ทำเรื่องอะไรก็สามารถทักไลน์ได้หรือว่าคอมเมนต์ได้นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ให้การติดตามนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ